กดคันบีบ กดคันบีบสีก็
ส่าย
CO2 นี้ข้อดีของมันเป็นก๊าซสะอาดเครื่องมือแพทย์นั้น ไม่มีผลต่อการที่ทำให้เกิดการพังทลาย เพราะมันเป็นน้ำแข็งแห้ง ฉีดอุปกรณ์ไฟฟ้าคอมพิวเตอร์เครื่องมือแพทย์ได้ดีมาก แต่ผู้หญิงสุภาพสตรีทุกท่าน CO2 นี้มันเป็นปัญหาต่อจิตใจของท่านที่ท่านฉีดแล้วจะเกิดความกลัว ท่านฉีดแล้วจะมีศัพท์แสลงมาแปลกๆ เนี่ย เห็นไหม ฉีดไปก็ร้องไป ฉีดไปก็ร้องไป ผมบอกแล้วว่าจะมีอะไรแปลกๆก็มานะครับ พอกดไป เฮ้ย นะ ไฟมันไม่ดับก็เพราะอย่างเงี้ย ฉีดไปก็ให้นู่นไป ฉีดไปก็ให้นี่ไป เอ๊ะ ไปทะเลาะกับไฟ ฉีดไปเฮียเฮีย วันนี้ฉีด CO2 นี้มันเป็นก๊าซที่ไม่มีสารตกค้าง CO2 นี้ข้อดีของมันเป็นก๊าซที่มีความเย็น ฉีดแล้วมีความเย็นดูดิ ดู ความเย็นของมันฉีดเห็นไหมครับ น้ำแข็งเห็นไหม ฉีดที่ไหนจะแข็งที่นั่น มองหน้าผมได้แล้ว เอาสายตามองหน้าผมนะ อันนี้จุดสนใจมากกว่าใช่ไหม อันนี้คือน้ำแข็ง น้ำแข็งที่มันเกาะเข้าไป ถ้าเกิดน้ำแข็งนี้นะ มองหน้าผมนะ โอเคนะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับ อ่ะ ส่งเข้าไป ส่งเข้าไป แต่อย่ากำนะครับ ส่งเข้าไป อ่ะ ส่งเข้าไป ส่งเข้าไป ส่งไป ส่งไป มันมีความเย็นนะครับ อย่าไปกำนะ เดี๋ยวมือพองนะครับ ตัวน้ำแข็งแห้งตัวนี้จริงๆแล้วมันมีความเย็นก็คือเป็นน้ำแข็งที่แช่ไอติมวอลแหละ ก๊าซตัวนี้ฉีดเข้าไปนะครับ โปรเจคเตอร์ดูดิ โปรเจคเตอร์เกิดไฟไหม้ฉีด พังไหม ไม่พัง ยืนยันนะ ไม่พังนะ พรุ่งนี้เปิดไม่ได้ไม่ใช่หน้าที่ผมแล้ว โอเคนะครับ ก๊าซพวกนี้ไม่มีผลต่ออุปกรณ์ไฟฟ้า โอเคนะครับ เครื่องมือตัวนี้มันมีก๊าซที่ไปขับไล่ออกซิเจน ฉีดแล้วปิดประตูขังควันไฟขังสารตัวนี้ไว้ แล้วมันจะทำหน้าที่มันเอง เขาเรียกว่าน้ำยาฮาโลตอนนะครับ หรือน้ำยาตัวนี้เป็นน้ำยาสูตรน้ำนะครับ ซอฟเทคตัวนี้เป็นสูตรน้ำคือ ฉีดแล้วมันอุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีอยู่ต้องดึงออกด้วย ตัดวงจรสะพานไฟออกไป โอเคนะครับ ฉีดอุปกรณ์ไฟฟ้าตัวนี้มันจะเป็นสารเปียกกันนั่นเองนะครับ ตัวนี้ผงเคมีจะเป็นฝุ่นที่เราเห็นกันนะ ฝุ่นแป้งเยอะแยะมากมาย แต่มีวิธีการใช้ทั้งหมดเลยครับ สี่ขั้นตอน โอเค องค์ประกอบไฟมีทั้งหมดกี่อย่าง